ถึงช่วงของสี่หุ้นสุดสวิงกันบ้างนะครับ โดยทีมข่าวของหุ้นไซด์เหมือนกันเกาะติดหน้ากระดานต้องบอกเลยว่าแม้ว่าวันนี้ หุ้นจะติดลบกว่า สิบสอง จุดนะ แต่ก็มีหุ้น หลายตัวเหมือนกันที่แบบว่าโอ้โหราคาเนี่ยขับเคลื่อนกันแบบว่าอย่างร้อนแรงนะครับสุดสวิงตัวแรกคือตัวของ บี เค ดี นะครับ ต้องบอกเลยว่าวันนี้ราคาหุ้นของ บี เค ดี นะครับปิดที่ สี่บาทสิบสตางค์เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบ สตางค์คิดเป็น ยี่สิบจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนสวิงตัวที่สองนะครับนั่นคือตัวของ C-Face นะครับราคาหุ้นปิดที่ สี่บาทแปดสตางค์เพิ่มขึ้น ยี่สิบแปด สตางค์คิดเป็น เจ็ดจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนสวิงตัวที่สามนะครับนั่นคือตัวของหุ้น B นะครับราคาหุ้นวันนี้ปิดที่ ห้าสิบเจ็ด ตังค์นะครับเพิ่มขึ้น สอง สตางค์คิดเป็น สามจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนสวิงตัวที่สี่นั่นคือตัวของ J เจ ซี เค นะครับราคาหุ้นวันนี้ปิดที่ ห้าสิบ ห้าสิบแปด ตังค์เพิ่มขึ้น สาม สตางค์คิดเป็น ห้าจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือ สี่หุ้นสุดสวิงต้องบอกเลยว่าวันนี้ขับเคลื่อนกันแบบว่า ทรงพลังและน่าติดตามถ้าเกิดนักลงทุนอยากจะเข้าไปแบบว่าลุยกันวันจันทร์นะครับต้องบอกเลยว่าต้องศึกษาทำการบ้านนะดูเรื่องราวของ กราฟนะดูเทคนิคนะว่าแนวรับแนวต้านเป็นอย่างไรเพื่อใช้ข้อมูลเหล่านี้มา ประกอบในการตัดสินใจในการเทรดหุ้นหรือเล่นหุ้นสี่หุ้นสวิง